ผมสามารถกดเปิดไปได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม
Speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูเป็นตั๋วแบบใหม่เนาะนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะ สิทธิ์ขั้นสูงตอนนี้นะครับ ถ้าใครเปิดสิทธิ์ขั้นสูงรู้สึกว่าเขาจะมีชุดฟรีให้เรานะ แต่ว่าอันนี้รับไปแล้วนะครับผม เป็นชุด เหมือนชุดโกสมัยก่อนปะคุ้นๆนะเป็นชุดเขียวๆใช่ไหม คุ้นๆนะครับ แล้วก็นะครับผมตรงนี้นะครับกดเข้ามาที่ตรงนี้นะสำหรับคนที่เปิดสิทธิ์ขั้นสูงทุกซีซั่นแล้วก็กดมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะสามารถกดรับได้แล้วนะครับ นี่นะครับผม คนที่เปิดสิทธิ์ขั้นสูงทั้งหมด2ครั้ง4ครั้ง6ครั้ง6ครั้งจะสามารถตรงนี้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับผมกดยืนยันไปเลยนี่นะครับ โอเคนะครับผม เราก็จะได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับผมประมาณนี้นะครับ ในห้องแต่งตัวนะครับ แพ็กเกจนะนี่นะครับผมของมันก็จะอยู่ในแพ็กเกจเนาะนะครับผมสามารถกดเปิดไปได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม สวยงามอารามตา <laughs> โอเคคือตรงนี้มันน่าจะเป็นตาป่ะแล้วก็รูปนะครับแล้วก็พื้นหลังโอเคกดใช้ทันทีไปนี่นะครับผมเห็นไหม รูปแล้วก็พื้นหลังนะครับแล้วก็ตาป่ะ รู้สึกว่าจะเป็นตานะอันสุดท้าย ใช่ไหมมีตาด้วยนะครับนี่นะครับมีตา รูปแล้วก็พื้นหลังนะโอเคประมาณนี้นะครับผมเป็นสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาสุ่มเพชรเว็บขั้นเทพนะครับกดตรงนี้เลยนะครับผมจะเลือกเล่นเกมนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันเลยนะครับเริ่มต้นที่10 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะมีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ
ไม่ได้รับรางวัลนะครับ มาแล้วครับ1,800เพชรครับผม
จากนั้นนะครับให้เราทำการแลกของรางวัลนะครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ยืนยันการแลกนะครับจากนั้นให้กดไปที่หน้าแรกนะครับแล้วก็ไปที่กล่องจดหมายนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ 1,800 ไดมอนด์นี้นะครับกดเข้ามาเลยนะครับแล้วก็นำเลขบัตรนะครับตรงนี้นะครับไปเติมในเว็บ Garena ได้เลยนะครับกดยืนยันไปเลยนะครับนี่นะครับสามารถเติมได้จริง 100% นะครับผมใครที่เปิดสิทธิ์ขั้นสูงครบเนาะแต่ไม่ได้สิทธิ์ขั้นสูงฟรีนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูตั๋วแบบใหม่กันนะครับ ซึ่งตั๋วแบบใหม่เนี่ยนะครับจะเป็นรูปร่างแบบนี้เนาะเป็นรูปคล้ายๆมังกรปะนะครับ ซึ่งตั๋วตัวนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลออกมานะผมไปดูมาหมดแล้วนะครับผมมีแค่ช่องเดียวที่อัปเดตมาตอนนี้เนาะนะครับในไทยก็ยังไม่มีใครทำคลิปแบบนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นผมคนแรกเลยนะครับ ผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับคือบัตรใบนี้น่ะ เขาบอกว่ามันแค่แบบเป็นบัตรกำนัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ยังไม่บอกว่ามันใช้ในกิจกรรมอะไรนะครับผมแต่ที่ผมสังเกตน่าจะเป็นเกี่ยวกับ กิจกรรม Street Fighter นะครับผมอาจจะเป็นไปได้นะครับผมชุด อาจจะเอาไว้สุ่มตู้Street Fighter ก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะนะครับผม แต่มันก็อาจจะมากับกิจกรรมอื่นก็ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะนะครับนี่เลยนะครับ มันก็จะเอาไว้ในตู้พวก ตู้โกนี่แหละนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ตู้โกดิตู้อะไรนะตู้ diamond นี่แหละนะครับผมนี่ครับน่าจะอยู่กับตู้ diamond แบบนี้เนาะนะครับผมจากที่เป็นบัตร diamond แบบนี้ใช่ไหม ก็อาจจะเป็นเปลี่ยนบัตร diamond เนี้ยเป็น โอ้ดังไงวะก็อาจจะเปลี่ยนจากบัตร diamond ตัวนี้นะครับผมให้มัน เป็นบัตรตั๋วใหม่นะครับที่จะมานั่นเองนะครับอาจจะเป็นตั๋วนี้ใส่ไว้นะครับผมอาจจะเป็นไปได้นะครับผมในตรงนี้เนาะนะครับ ชุดนี้ได้ยังวะ ลองสุ่มเล่นๆ10 ครั้งป้ายเผื่อฟุก เงาหมาป่ะหมาป่ะ จริง เกลือเปล่าแน่นอนโอ้โห ก็ของถือว่าดีนะแต่ว่ามันมีหมดแล้วมันก็เลยซ้ำ <laughs> ถ้ายังไม่มีมันก็ ผมคิดว่าดีนะ มา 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 โอ้ มาสิมาสิ บอออกนะเลขลัคกี้53เองมันก็เลยบอออกนะ <laughs> โอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากติดตามกดกระดิ่งด้วยเนาะนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย